สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ขอ รีวิวแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ พูดคุยกันแป๊บหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมอยากได้อะไรแบบเรียวๆนะ ก็เลย ขอมาพูดคุยกันแป๊บหนึ่งนะครับ มันยังเจ็บมันยังปวดอยู่ก็เลย อยากที่จะ เอามาตรงเนี้ย นะฮะ ผมขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ผ่านทุกช่องทางนะ <laughs> ใครติดตามช่างโรจน์ทางไหน ก็ดูได้ทุกช่องทางนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ เสียงชัดไหม ขอ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ผมไปงานวิ่ง บางแสนมานะครับ แล้วกลับมาเมื่อตอนเที่ยงเนี่ย ขอแชร์นิดนึงนะครับ ใครเคยไปงานบางแสนบ้าง ใครเคยไปงานบางแสนบ้าง ใครเคยวิ่งมาราธอนไหม ครั้งนี้นี่ผมแบบ ก็ คิดว่าดีกว่าครั้งก่อนไหมก็ดีกว่าครั้งก่อนนะ อันนี้เป็นครั้งที่สองของผมนะ ผมจะดูใน อีกแอปนึงยังไงวะ <laughs> ตลกว่าใช้ไม่เป็น ทีแรกผมคิดว่า ผมจะอ้าวเพื่อนๆมากันแล้วนี่หว่า ทีแรกผมคิดว่า เคยมาเล่าให้ฟังนะ ว่า เนี่ย ว่าจะเอาคู่นี้ นะฮะ มันคือ อันต้าเอ็กคาเลนเต้ ทีแรกผมก็จะใช้คู่นี้ไปแล้วผมก็ ไม่ไหวว่ะ ผมเท้าล้มนิดๆไง แล้วมันเกิดอาการแบบ นิ้วเบียดนะครับนิ้วเบียดแล้วก็รัดเชือก แน่นไปก็ไม่ได้เบา หลวมไปก็ไม่ได้แน่นไปผมก็ เจ็บที่เอ็นฝ่าเท้าฮะ ยังหาวิธีแก้ไม่ได้นะ พอ มัน หลวมไปทำให้ อะไร นิ้วอ่ะ นิ้วมันเด้งไปข้างหน้า มันถลายไปข้างหน้าพอถลายไปข้างหน้ามันก็ไปชนกับ ไอ้จมูกรองเท้าอ่ะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ แล้วนี่นะนี่ ผมได้มาแล้วนี่นะครับ จากงานบางแสนนะนี่ตัวนี้คือแป๊ะเมื่อเช้าเลยปีล่าสุดเลยนะนี่นะครับนี่นะครับ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่เห็นไหมนี่นี่ นี่นะนี่นี่นี่ใกล้ๆนี่นะ นี่นะข้างหน้านี่ข้างหลัง มันเรืองแสงด้วยนะคิงคองตัวนี้นะครับมันเรืองแสงด้วยนะคิงคองตัวนี้ นะสีเขา เหลืองน้ำเงินเนี่ยเหมือนงานบอสตันเลยนะนี่เสื้อตัวนี้ก็คือ ถ้าใครเข้า เส้นชัยได้ก่อน cut off <laughs> เรื่องผม cut off พอดีอ่ะไม่ถึง cut จบ6ชั่วโมง52อ่ะโอ้โหมันโหดมากนะมันเป็นครั้งแรกที่ผมมาที่สนาม ไอสนาม บางแสนเนี่ยบางแสนเนี่ยสนามอะไรวะกูลืมแล้ว ที่บางแสนเนี่ยนะครับเพราะมัน เป็นอะไรที่ มันต้องลอตโต้ไงแต่ถ้าใครที่ได้ปีแรกแล้วเนี่ย ปีถัดไปเนี่ย ก็เป็นศิษย์เก่าใช่ไหมเขาเป็นศิษย์เก่าแล้วก็จะมีสิทธิ์ที่จะ สมัคร เข้าก่อนนะครับ นี่ bib ผมแล้วเวลานี่ถ้า bib ผมจะเก็บอย่างนี้เดี๋ยวผมจะติดไปคู่กันอย่างนี้นะครับผมจะติดไปคู่กันอย่างนี้ แล้วเก็บไว้นะครับ ทุกใบเนี่ยผมก็จะ เขียนเวลาใส่ไว้อันนี้6ชั่วโมง52นะครับ6ชั่วโมง52นี่นะครับผมก็เขียนไว้อย่างเงี้ยเขียนไว้หลัง bib เนี่ย อันนี้ก็เป็น chip time นะชิปจับเวลาที่นี่เขาใช้ chip time นะครับ การ time ผมอ่ะ6ชั่วโมง50เท่าไหร่วะ6ชั่วโมง55มั้งอันนี้เป็นโลโก้ของเขานะโลโก้ของปีนี้นะก็น่ารักดีนะครับ เพื่อนๆใครเคยวิ่งมาราธอนบ้างใคร เคยเข้าที่ไหนบ้างนะ ใครเคยไปร่วมงานที่ไหนบ้าง เม้นบอกกันหน่อยนะครับ แล้วเป็นไงสนุกไหม สนามนี้นี่บอกเลยนะแบบ โหไม่ถ้า full แรกก็ลำบากอะ full แรกก็ลำบากแต่ถ้า full แรกนี่ต้อง half มาเคี่ยวๆแล้วหรือวิ่งเกิน35มาแล้วแล้วกำลังขาต้องดีมากนะสนามเนี่ยคล้ายๆกับที่ผมเคยไปวิ่งที่กาญจนบุรีเลยนะ มันเป็นภูเขาไง มันเป็นภูเขาแล้วไอ้งานสะพานข้ามแม่น้ำแคว นั่นก็ ลงเขาลงเนินลงไปทางไอ้ แม่น้ำอ่ะมันก็เป็นกาญจนบุรีก็ขอบเป็นขอบเป็นเขาๆอยู่แล้ว โหช่วง ประมาณ5กิโลเมตรสุดท้ายนี่ขึ้นอย่างนี้เลยนะ ขึ้นยันถึงเส้นชัยอ่ะ นี่คือเหรียญของเขานะ มันจะเรืองแสงแบบนี้เลย ก็ โหผมนี่น้ำตาลื้นเลยนะตอนที่จะเข้าเส้นชัยนะ พอผ่าน cut off สุดท้ายมาได้นะ cut off สุดท้ายคือ 9:36 ที่กิโลเมตรที่40ปล่อยตัวตี 3นะครับปล่อยตัวตี 3ผม ออกจากที่พักประมาณตี 1นะไปถึง แถวๆหน้างานนะ ผมผ่านไปปุ๊บผมเจอที่จอดรถผมเข้าจอดเลยตรงถนนข้าวหลามเลยนะครับมันก็วิ่งมาจากถนนข้าวหลามที่ผมเข้า วิ่งมาจากที่พักนะครับพอเจอที่พักผมเข้าเลยผมมีประสบการณ์ว่าเฮ้ยเจอก็เอาเลยดีกว่าเพราะตรงนี้ผมสำรวจไว้เมื่อวานแล้ว ว่ามันก็ไม่ไกลแล้วมันก็มีรถ shuttle bus รถสองแถวรถแดงอ่ะ ถ้างานบางแสนนี่เขาเรียกรถแดงรถเก็บอ่ะ นะครับ ก็ห่างจากจุดปล่อยตัวประมาณ2กิโลนี่ผมยังไม่ได้ถอดนะผมลืมถอดเดี๋ยวผมต้องตัดออกก่อน อันนี้เป็น wristband ที่เข้างานนะแล้วก็จะมี เลข ตัวเล็กไปหน่อยแล้วเวลาน้องเขาใส่ให้อ่ะเขาก็คือมันเป็นตรงเนี้ยมันเขียนบางแสนเนี้ยแล้วมันก็ เป็นเลขเป็นหัวคว่ำมาหมดเลยไง หัวไปฝั่งนู้นหมดเลย อ่านจากทางนี้พออ่านนี้เราก็อ่านกลับหัวทีนี้โอ้โหพอถึง มืดๆนี่มองไม่เห็นเลยนะตัวมันเล็ก <laughs> อันนั้นถ้าเกิดผู้จัดมาฟังนะเอาฝากนิดนึงนะครับเนี่ยตรงสายห้อยเนี่ยนะครับ มันกลับหัวไงเวลาน้องใส่ก็คือตรงเนี้ย โอเคอยากหันหน้าให้คนข้างหน้าอ่านนะแต่ว่าพอเราหันอ่านเองโอ้โหมันกลับทางกลับหัวมานะครับ ผมเข้าที่จอดปุ๊บแล้วก็ไป ถึงนู่นเลยนะ wave มันแบ่งเป็น3 wave นะ wave แรกนี่ก็พวก elite พวก มาจาก เอธิโอเปียมาจากเคนยาเขาเข้ากันก่อนนะครับ2 ตี 2:30แล้วก็ตี 2:45ก็คือ พวก ที่สถิติดีๆหน่อยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะผม full แรกผม6 ชั่วโมงครึ่ง full นี้ล่อไป6 ชั่วโมง 52นะครับตาม chip time นะ ก็หนักหนาพอสมควรครับ มันแบบ ค่อนข้างที่จะ สนามมันดูจะ ดูยากนะครับโอเคไป นะอันนี้คือ เวลาของผมนะเนี่ยเขาทำเป็น certificate ดีนะมีชื่อผมนี้นะครับ มี bib เลขมีอายุนะครับ เกณฑ์ของ elevation เกณฑ์ของระดับที่มันไต่ขึ้นไต่ลงเนี่ยเขาบอก88 เมตรนะ แล้วดูอย่างนี้นะครับจากจุดสตาร์ทนะขึ้นไปวงเวียนก็ขึ้นมาเลยแล้วลง นะพอลงไป แล้วก็ขึ้นไปอีกไปตรงสะพานชลมากวิถีนี่นะครับไปเรื่อยเลยตั้งแต่กม15ถึงกม25คือไปจนเกือบสุดทางแล้วก็ กลับตัวกลับมานะครับแล้วก็ไปลงที่อ่างศิลานะตรงนี้ เป็นเนินนาจาแล้วเขาสามมุกแล้วก็ ตรงนี้ไม่น่าไม่รู้ว่าอะไรนะครับสัญลักษณ์เนี้ย ผมไม่ทันสังเกตนะ ผมก็วิ่งกวดเข้าเส้นชัยอย่างเดียวประมาณที่กมประมาณสัก38 39นี่นะครับ คือมีเพื่อนนักวิ่งคนหนึ่งเนี่ยเขาก็อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย แล้วแบบ เขาก็ มีอาการมาสักพักแล้วก็วิ่งตามๆกันมานะครับวิ่งตั้งแต่เกาะ6ชั่วโมง30 6ชั่วโมง45ไล่มาจน cut off ครับเพราะโอ้โหเดินยับเลยนะฮะ เดินยับเลย แล้วพอไปถึงกมที่38 39เราตาม cut off กันอยู่ก็ไล่กวด cut off กันอยู่ นะครับ เขาออกไปยืด เสร็จปุ๊บคือขามันก็อ่อนแรงอยู่แล้วไง สะดุด ขอบถนนน่ะขอบถนนสูงประมาณเท่านี้ นะสูงประมาณเท่านี้ คือประมาณแบบ5 เซน 10 เซนเองอ่ะ เขาสะดุดขอบถนนน่ะ แล้วทีนี้มันก็เกร็งเลยครับ แข้ง น่องขวาโอ้โหล้มลงไป คำแรกที่เขาพูดเลยพี่ครับช่วยผมด้วยโอ้โหผมอยู่ข้างหน้าผมเลยอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ผมก็โอ้โหไม่ได้เว้ยก็ต้องช่วยแหละเราก็ช่วยดัน น่องเป็นตะคริวไงครับก็ ตุ๊บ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 บีบโอ้โหร้องจ้าโอ้โหแบบเขาทรมานมากไง แบบมันบีบปื๊ด มันเกร็งมากอ่ะ พอเอิญเรามี ยูนิเลนสเปรย์อ่ะยูนิเลนสเปรย์อย่างเงี้ย ผมพกติดไปผมมีประสบการณ์จากครั้งแรกนะครั้งแรกนี่ผม ใส่ยับเลย ทุก station ที่มันมีสเปรย์นะพอ30ไปแล้วนี่ผมโหต้อง ทุกครั้งที่เจอผมจะต้องแวะไปฉีดตลอดนะครับแต่ครั้งนี้ผมก็ มีตัวนี้ติดไปเลยนะครับช่วยได้เยอะนะมันเย็นแล้วมันก็ มันเป็นอะไรตัวยา ไดโคฟีแนกอันเนี้ยคือ แก้ปวดนะครับก็เลย ฉีดให้เขาให้ฉ่ำเลยฉีดให้ฉ่ำเลยแบบ อ่ะ เขาก็ขอบคุณอะไรขอบคุณพี่มากงั้นแล้วผมก็รอ คือไม่ใช่รอก็ ข้างหลังอ่ะ ไปเจ้าหน้าที่ของสนามเขามาถึงแล้วว่าเอาฝากด้วยฝากด้วยผมต้องไปตาม cut off ทีนี้นะครับโอ้โหผมนี่ต้องกวด ประมาณ ผมว่าไป300 ถึง 500 เมตรเนี่ยผมไม่แน่ใจคือมันลิบๆเลยนะผมก็กวดเลยวิ่ง แบบประมาณ pace 5 pace 6เลยอ่ะ โอ้ยังดีนะผมอุตส่าห์กวดได้นะครับเพราะว่า จะเข้า cut off สุดท้ายที่ กิโลเมตรที่40ตรงเนี้ยนะครับ cut off มันอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย 9:36ผมก็โอ้ยังอุตส่าห์ทันนะไม่งั้น ไม่จบแน่นอนพอผ่าน cut off สุดท้ายมาแล้วโอ้กูจบแล้ว จบแน่นอนแต่ก็ยังนะเพราะว่า มันเหลืออีกประมาณ2 กิโลกว่าไง2 กิโลกว่าแล้วก็เข้าเส้นชัยไปปุ๊บ พอไปถึงหน้าเส้นชัยโอ้โห6 ชั่วโมง 52นะก็ยังโอเค ยังอุตส่าห์ผ่านมาได้นะ ก็ กลายเป็นว่าผม ต้องไปถอยคู่นี้เหมือนเดิมมาอีกแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามผมก็เห็นว่าเนี่ยผมไปถอยคู่นี้มาอันนี้ ฉ่ำมาเลยแฉะเปียกมาหมดเพราะ น้ำดีตลอดทางนะครับสปอนเซอร์น้ำเครื่องดื่มเกลือแร่ดีเจล station สุดท้ายไม่พอนะ station สุดท้ายผมไม่ได้รับผม ยังอุตส่าห์ก็ยังดีมีกล้วยนะครับแล้วผมก็มีติดเจลไป5 ซองนะครับ มีซองหนึ่งผมอยากแนะนำเลยนะครับผมมีตัวแดงๆเนี่ยอะมิโนไวทัลเนี่ยติดไป นะผมก็กินทุก ผมมันมีที่14กับ25ผมกะว่าผมจะกินสัก7ห่อนะครับ7ห่อ แต่ระหว่าง rest เนี่ยมันมีกล้วยอยู่ไง ระหว่าง rest มันมีกล้วยนะแล้วก็โอเคได้ มันไม่มีเจลหาย ไปจุดหนึ่งนะมันไม่พอเราก็ อะมิโนไวทัลเนี่ยแหละ ช่วยอัดไปได้ผมก็จะกินทุกประมาณ5 โลนะครับ5 โลนะอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำตัวนี้นะครับกาลัน อาจจะดูแพงหน่อยนะ ตัวนี้100 กว่าบาทนะครับ แต่ว่า มัน ให้ น้ำหนักมากกว่ากันนะครับ ประมาณ 55 กรัม แล้วก็ให้ พลังงานเนี่ย210 นะ พวกเนี้ยประมาณ 110 นะครับ พวกนี้ประมาณ 110 นะ แต่ตัวเนี้ย210 เขาจะมีอยู่ประมาณ 3-4 อย่าง มี 3-4 อย่าง นะแต่ตัวเนี้ย Enhancer เนี่ย เป็นตัวใหม่ที่ออกมานะครับ มันจะเค็มๆหน่อย มันจะเอาไว้ ช่วงประมาณ ปลายๆแล้ว ตัวเนี้ยที่เขาแนะนำที่เจ้าของเขาแนะนำนะครับเขาจะไว้ช่วงปลายๆแล้ว มันกันตะคริวนะครับ ตัวเนี้ยเราไม่ต้องพกเกลือเม็ดไปนะ ตัวนี้ผมก็โอ้โห เฮ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ แล้วมันก็ ดู ยืดระยะได้หน่อยนะครับ ผมไปกินที่ประมาณกม.ที่ 30 แล้วผมก็ ไปกินอีกทีที่ประมาณ 38 เลยนะ ผมไม่ได้กิน 35 ผมไปกิน 38 อีกซองเลยซองสุดท้ายนะครับ ก็ 38 ก็เหลือ5 โล ผมก็ใช้ Amino Vital ไปอีก ช็อตหนึ่ง ครั้งแรกเนี่ย ผมเตรียมไปแค่ 4 ห่อ ผมวิ่งงานกรุงเทพมาราธอนน่ะ นะแต่ผมเบื่อมากเลยวิ่งบนสะพาน ต่างระดับบรมราชวิถีอ่ะ วิ่งไปแล้วมันเอียงไงผมโอ้โหผมแพ้เอียงมากเลย มันทำให้ขาผม ลงไม่เท่ากันนะถ้า เขาไปอยู่ยิ่งถ้าลงแรงๆนะ มีเจ็บอ่ะผมเจ็บไป หลายเดือนเลยนะครับ แล้วนี่นะตัวนี้ผมอยากแนะนำผมเตรียมไอ้นี่ไปด้วยนะเป็น เนี่ยเป็น clip-on อย่างนี้นะครับเป็น clip-on เนี้ยเป็น clip-on เนี้ย นะแต่ clip-on ไม่ได้ใช้เลย ผมอยู่กับไอ้แว่นอันเนี้ยมันปรับแสงได้ มันกรองแสงได้พอออกแดดมันก็เปลี่ยนสีโอ้ใช้ได้เลยครับนี่ดูนี่เห็นไหม สีอย่างเงี้ยผมอยู่สบายเลยแล้วใส่หมวกจบ ลุงนี้ผมไม่เตรียมนี่ไปดีกว่า clip-on เนี่ยนะผมก็ไปเงี้ยผมทีแรกผมคิดว่าไม่ไหวป่าวะเขา <coughs> ผู้มีประสบการณ์เขาคนผ่านสนามแล้วเขาบอกมันแดดมันร้อนนะครับแต่วันนี้อากาศดีวันนี้อากาศดีอากาศเย็นยันแบบ เกือบ7 โมงเลยอะอากาศดีลมเย็นสบายไม่ร้อนนะครับแดดเริ่มเนี่ยจะมาสักเนี่ย7 โมง 8 โมงอ่ะแดดเริ่มมานะ ผมก็ไปชุดนี้นะครับ โอเคนะก็อยากจะมารีวิวสั้นๆนะ สนามนี้ผมวิ่ง ไม่เจ็บไม่ทรมานเหมือนสนามที่แล้วนะ ครั้งนี้ผม คือ body weight อาทิตย์ละครั้งมันช่วยได้เยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าถ้าจะไปอีกเนี่ยนะครับ ผมต้องเตรียม body weight เยอะกว่านี้แล้วผมอยากจะพัฒนาความเร็วให้ดีกว่านี้นะ รองเท้าเนี่ยก็คง ไปไหนไม่ได้ใหญ่ตัวนี้แล้วผมใส่พยายามใส่หลายคู่แล้วนะ ผมใส่ไม่ได้ หรือว่าผมหาเทคนิคการผูกเชือกไม่ดีหรืออะไรต่างๆนะเดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีที่มันแบบเฮ้ยทำยังไงที่มันจะ <coughs> ใส่มันได้นะถ้าใส่มันได้มันจะทุ่นแรงได้เยอะเหมือนกัน นะครับแล้ว การลงเท้าผมเนี่ยนิ้วประมาณนิ้วกลางกับนิ้วนางเนี่ยมันเบียดกันถ้าเราไปนานๆเนี่ยสักพอเริ่มสัก25 โลแล้วเนี่ยนิ้วมันเบียดกัน นิ้วเบียดกันนะเป็นพองเลยแหละนะผมก็ไม่รู้จะ ถ้า หนึ่งคือสามารถที่จะใส่รองเท้าแยกนิ้วได้หรือไม่งั้นก็พันผ้าเทป มันก็ช่วยได้นะแต่ถ้าเกิดว่าผมใส่ตัวนี้คือมันแยกนิ้วอยู่แล้วไม่มีปัญหาแล้วมันก็เบาไม่มีอะไรเลย ที่ <coughs> วันนี้ที่ไปนะ ถ้าซ้อมไม่ถึงโอ้ผมจะบอกเลยสนามนี้นะซ้อมไม่ถึงนะ อันตรายรอดยากขึ้นรถแน่นอนนะครับและการขึ้นรถเนี่ยคือ ผู้จัดบอกว่าเหรียญกับ finisher กับเหรียญนี่ไม่ได้นะครับไม่ได้นะ <coughs> ขึ้นรถกลับที่พักกับโรงแรมเลยนะครับ ซ้อมไม่ถึงคือ ต้องมีเชี่ยวอ่ะ35 36ขึ้นนะแต่คนเก่งๆเขาจะวิ่งแบบ40เลยอะถ้า40ได้ก็โอเคนะผมอยากพยายามที่จะให้มัน40ได้เหมือนกันนะแต่เรามีเวลาเท่านี้คือ35ผมยัง โอ้โหล่อไป5ชั่วโมง สนามนี้ half ผม ไปจ่ออยู่ต้องร่วม ระยะ half มาราธอน21นะครับผมไปจ่ออยู่ร่วม3ชั่วโมงนะ ปกติผมวิ่งอยู่ประมาณ2ชั่วโมง50ให้ระยะ half นะแต่ที่นี่โอ้โห มันเนินเยอะนะมัน ที่เขาบอกในรูปเมื่อกี้นะครับ เนี่ยระยะที่มัน ขึ้นขึ้นลงลงเงี้ยผมไม่เห็นรู้สึกว่ามัน จะลงเลยนะหรือจะเรียบๆเลยนะมันแบบเหมือนจะขึ้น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 ตลอดจะขึ้นแบบ เตี้ยๆขึ้นแบบชั้นเตี้ยๆแล้วโหแล้วไปเจอช่วงท้ายนี่นะครับ3ยอดเนี่ยโอ้โหอย่างโหดไอ้ยอดเนี่ยอย่างโหดเลยฮะ อันนี้เนินนาจานะอันแล้วก็อันนี้สุดท้ายเนี่ย เนินสุดท้ายนี่ที่ ไปเจอ พี่เพื่อนนักวิ่งนั่นแหละ เพื่อนนักวิ่งที่ ที่เขาตะคริวกินเนี่ยตรงเนี้ยมันชันมากแล้วมันชันประมาณ 2-3 ยอดตรงเนี้ยนะฮะไอ้เซตเนี้ยไอ้ลูกสุดท้ายเนี่ยนะฮะไอ้เนี่ยระวังต้อง ถ้าไปเร่งนะ ตามเพื่อนนะโอ้โหไม่ไหวแน่นอนนะครับ และ race นี้ผมออกตัว ปกติแล้วผมก็จะวิ่งอยู่7508เนี่ยผมเอาไม่เอาไว้กูเอาช้าๆเลยเอาครับพอรอดพอ830ผมสตาร์ท830เลยแล้วมันก็ค่อยลงมา ไปประมาณอยู่ประมาณ9930นะไปจบประมาณนั้นนะครับ โอเคนะ นี่มาแล้วมีแล้วนะครับ ก็ ไหนใครพอจะ มีไหมเคยผ่านประสบการณ์อะไรพวกนี้ไหม ก็ ถ้ามีอะไรอย่างนี้ อีกเดี๋ยวผมอาจจะมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยว ธันวาปลายประมาณปลายเดือนธันวา ใช่เหรอวะ มีงาน ATM อ่ะเป็นระยะ half นะครับ คือถ้าระยะ full มันขึ้นสะพานอีกผมก็ไม่อยากไป ผมเอาแค่ระยะ half พอวิ่งผ่าเมืองพอไม่ต้องไปขึ้น สะพาน อะไรวะ คู่ขนานลอยฟ้า ผมไม่ชอบผมก็เลยเอาแค่ สตาร์ทจากมาบุญครองแล้วไปจบที่ รู้สึกว่า ใน สนามหลวงหรือว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ถ้า ผ่านมาแล้วเดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนะครับ วันนี้ต้อง โอเคเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ